เปิดภาพล่าสุดคุณหญิงแมงมุมยิ้มแย้มสดใสไปอุดหนุนป้าตือ ดูสดใสและแข็งแรงขึ้นมากๆสำหรับคุณหญิงแมงมุมหม่อมราชวงศ์ศรีคำรุ้งยุคนที่เราจะเห็นความเคลื่อนไหวอยู่บ่อยครั้งผ่านโซเชียลทั้งช้อปปิ้งเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจรวมถึงตระเวนหาของทานอร่อยๆที่ล่าสุดสามีเศษดอลลาร์พลตรีพัชรรัตกุลพาไปทานอาหารที่ร้านป้าตือโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว ดี อาร์ เค ยู แอล พร้อมแคปชั่นระบุตระเวนหาของทานอร่อยสุดจิ้นทอดป้าในขณะที่ป้าตือโพสต์อินสตาแกรมเผยโมเมนต์น่ารักๆพร้อมแคปชั่นระบุว่า Y N G M N G M O M Y U J D R A K U L จิ้นทอดป้าเรื่องดีของป้ามีทุกวัน